โยสวัสดี วันนี้ก็อยู่ใน Golden Spatula Season 4 กับห้อง Encounter Lucky Shop ที่จะเปิดช็อปมามีตัวละครที่มีคุณสมบัติตรงกับบอร์ดของเรา มาเข้าสู่รอบแรก augment เลยนะครับ ก็ augment ชิ้นแรกที่ปรากฏมาเนี่ยมีแต่อันดีๆทั้งนั้นเลย จะไปเล่นบูมบอทก็ได้ หรือว่าจะไปเล่นเท็กชี่ก็ได้เป็นเวก้าหรือเล่นแบนแบกแต่ว่าพอสุ่มด้านซ้ายก็ได้เป็น Golden Feet มา ซึ่งในบอร์ดของเราก็มี Arista 2 ดาวอยู่แล้ว เอามาเปิดเป็น trade Golden Dog เลย อีกทั้ง augment ชิ้นนี้เนี่ยเมื่อผ่านไป 2 รอบเราจะได้รับเงินมาตามจำนวนของตัวละคร Golden Dog ที่อยู่ในกระดานของเรานะครับ แล้วก็ดอกเบี้ยสูงสุดที่เราสามารถเก็บได้ก็จะเพิ่มไปอีกเป็น 7 ทองนั่นเอง ส่วนในช่วงต้นเกมนี้เราจะไม่อัพเลเวลเลยนะครับ เราจะเก็บเงินขึ้นไปให้ถึง 70 ทองเลย จะได้เก็บดอกเบี้ยให้ได้เยอะๆ แล้วก็ค่อยไปอัพเลเวล stack ต้นไม้ในช่วง stage 3ขึ้นไปนะครับ ส่วนในช่วงต้นเกมนี้เราก็เล่นแพ้กันไปก่อนนะครับ เข้าสู่รอบ 2.2 ครับ เราได้อลิสตามาอีก 1 ตัว ก็มาลุยกันต่อเลยนะครับ ในรอบนี้ และบ้านที่เจอก็เป็นตัวละคร 1 บาท 1 ดาวหมดเลยนะครับ 3 ตัว พร้อมชนกับบ้านเรา แต่ว่าบ้านเรามีอลิสตา 2 ดาวทำให้ตานี้เราเก็บชัยชนะไปนะครับ น่าเสียดายอุตส่าห์ว่าจะมาเก็บ lose streak ต่อยาวๆ แต่ว่าดันชนะบ้านนี้ไป
They picked the wrong battle.
ก็ในรอบนี้เราอัพเลเวลขึ้นเป็นเลเวล4ได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวลงเป็นมอร์กาน่าไปติด trade ของดิมนี้ขอไปขั้นหนึ่ง แล้วก็ขายตัวละครที่ไม่ได้ใช้ทิ้งเก็บดอกเบี้ยให้ถึง 20 ทองนั่นเอง ส่วนในรอบนี้บ้านที่เราเจอก็เป็นบ้านของ Exotech ที่น่าจะไปเล่นทางด้านของนาฟิลิรีโล ก็ตัวละครอย่างนาฟิลิเนี่ยเป็นตัวอะไรที่ค่อนข้างโหดมากทีเดียวนะครับ แค่นาฟิลิตัวเดียวก็สามารถจัดการอาริต้าตัวแท้งหลักของเราลงไปได้นะครับตอนนี้ และในบอร์ดของเราตอนนี้เหลือแต่ตัวคิกี้นะครับไม่มีตัว damage เลย ก็แพ้ไป ก็เข้าสู่รอบวงล้อแล้วนะครับ ก็ไอเทมที่เราสามารถ slam ได้ตอนนี้เลยก็เป็นกุนซูนะครับ ก็น่าจะไปหยิบคาถาเวทมาไปทำเป็นกุนซู ซึ่งเรามีธนูรอเตรียมไว้อยู่แล้ว ก็ในด่าน 2.5 นะครับ เราก็มา slam กุนซูไปเลย พร้อมกับเก็บดอกเบี้ย 30 ทองต่อเลย ส่วนในรอบนี้นะครับ บอร์ดอ่อนๆแบบเราเนี่ยยังเอาชนะบ้านไหนไม่ได้เลยนะครับ ก็เก็บแพ้ต่อเนื่องไป และ Lucky Shop โผล่มาในด่านนี้นะครับ 2.6 เราได้อลิสตามาอีก 2 ตัวพร้อมกับเกฟแล้วอลิสตาของเราก็ขาดอีกแค่ 2 ตัวก็จะขึ้นเป็น 3 ดาวได้ ก็ถ้าเราสามารถทำอลิสตา3 ดาวได้เนี่ย เราจะให้ตัวอลิสตาเป็นตัวละครแท้งหลักของเรานะครับ เพราะว่าถ้าหากมันขึ้น 3 ดาวเนี่ยมันจะโหดมากๆเลย ส่วนในช่วงต้นเกมนี้เราก็เก็บ lose streak ต่อเนื่องกันไปเลยนะครับ เก็บดอกเบี้ย 40 ทองกับเก็บดอกเบี้ย lose streak ต่อยาวๆเลย เอาและอลิสตาโผล่มาใน shop อีกแล้วครับ เป็นตัวที่ 8 แล้ว ขาดอีกแค่ตัวเดียว นี่อลิสตาของผมแทบไม่ต้องสุ่ม reroll เลยครับ ก็จะขึ้นเป็น 3 ดาวได้ แล้วก็ไอเทมที่ได้ในรอบ creep นะครับ ผมก็ slam เป็น IE ไปเลยนะครับทำไอเทมเผื่อไว้ให้อเฟริออสนั่นเอง และอลิสตาใน shop ก็โผล่มาขึ้นเป็น 3 ดาวเลย โอ้โห เกมนี้ส่งเราจะจัดเลยนะครับ ทั้งตัวละครทั้ง augment นี่มา combo กันไม่หยุดเลยนะตานี้สุดยอดจัดๆ แล้วผมก็ลงจาวานที่ได้มาจากรอบ creep ไปด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มดอกเบี้ยที่ได้จาก augment ของเรา และศัตรูที่เราเจอในรอบนี้นะครับ ก็เป็นบ้านของไนโตนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เรามีตัวแทงที่ยืนได้หนานะครับ แล้วก็ไอเทมของเกมเนี่ยก็ค่อนข้างดีอยู่เหมือนกัน แต่เกฟตัวถือของของเราตายลงไปแล้วนะครับ ตอนนี้ damage ขาดมาก มอร์กาน่าก็ยังไม่มี damage ถึงจะเป็นตัวละครสองดาวก็ที และแท้งอย่างอลิสตาก็ตายลงไป ตอนนี้ไม่รอดครับแพ้ ก็มาเข้าสู่รอบเลือก augment ชิ้นที่2นะครับ ก็ augment ที่ตอบโจทย์สำหรับ comp Golden Ox ก็เป็น comp รวยนะครับ เป็น augment ที่เพิ่ม EXP หรือไม่ก็เพิ่มเงินไปเลยนะครับ และสแลมมินโผล่มาก็จัดไปเลยครับ ก็สำหรับ augment สแลมมินเนี่ยเราจะต้องยัดไอเทมใส่ให้กับตัวละครทุกตัวในบอร์ดของเรานั่นเอง ไม่สามารถเอาเก็บไว้ในมานั่งได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาธนูใส่ให้กับเกฟไป แล้วก็มานาเนี่ยทำเป็น blue buff ได้ถือไว้ให้กับแอนนี่รอเลย ส่วนหมัดคีก็ใส่ให้กับมอร์กาน่าไปนะครับก็ตอนนี้เราอยู่ในช่วงของ stage 3นะครับ แล้วก็เก็บ stack ต้นไม้ไปด้วยพลางๆนะครับ พร้อมกับเก็บดอกเบี้ยให้ถึง 70 ทองไว้ตลอดเวลานั่นเอง และศัตรูที่เราเจอในรอบนี้ก็เป็นบ้านของ Syndicate Shaco Reroll นะครับ เกมที่เป็นตัวละครถือของให้กับอเฟริออสของเราตายลงไปแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือแค่มอร์กาน่ากับอลิสตาเท่านั้น และชาโคของศัตรูตายลงไปแล้วนะครับ แล้วอลิสตาของเรายืนแทงโหดมากๆเลยครับ พร้อมให้กับมอร์กาน่ายืนจ่าย damage ไปเรื่อย เหลือแค่คอกมากับทวิตเตอร์เฟสครับ ก็สามารถจัดการได้อย่างไม่มีปัญหาอะไร โอ้แล้วเปิด Lucky Shop มาพร้อมกับส่งอเฟริออสมาให้เราอย่างนี้สวยจัดเลยนะครับ ก็ตอนนี้เราจะสามารถเปิด4 Golden Rock ได้แล้วด้วยทำให้มีโอกาส drop สมบัติมากขึ้นถึง 60% เลยนั่นเอง ก็เดี๋ยวย้ายไอเทมจากเกฟไปใส่ให้กับอเฟริออสเลยนะครับ ก็ตอนนี้เราเปิดเป็น 4 Golden Ox นะครับทำให้ได้ damage amp เพิ่มมากขึ้น และตอนนี้เราก็มีอเฟริออสที่เป็นตัว carry หลักของเรา ส่วนตัวแทงก็มีอลิสตาที่ถึกมากๆ ก็ตอนนี้น่าจะชนะไปอย่างไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็เข้าสู่รอบวงล้อในด่านนี้เลยนะครับ ไอเทมที่เราต้องการเราก็ต้องการเป็นเลือดนะครับ และตัวละครที่มันส่งมาให้ก็เป็นตัวเกฟด้วย ซึ่งจะทำให้เกฟของเราขึ้นเป็น 2 ดาวได้เลย ส่วน Giant Belt เนี่ยเราจะเอาไปทำเป็น Even Chow ให้กับอลิสตาของเรานะครับ เอาไปเจาะเกาะศัตรูให้กับอเฟริออสนั่นเอง เข้าสู่รอบ3-5นะครับ ในรอบนี้เราก็สแลมไอเทมใส่ให้กับอลิสตาของเรา แล้วก็อัพเลเวล stack ต้นไม้ไปด้วยนะครับ และศัตรูที่เราเจอในรอบนี้นะครับ ก็เป็นบ้านของ Syndicate Twisted Fate Reroll นั่นเอง แล้วเฟริออสปาดาวกระจายจัดการลาสลงไปได้ พร้อมกับจาโคที่โดนจัดการโดยเกฟตามไปติดๆแต่แท้งของศัตรูตอนนี้เหลือแค่ดาเลียเท่านั้นแล้ว และบอกเลยว่าเกมยิ่งยื้ออเฟริออสของเราก็ยิ่งตีเร็วและยิ่งแรงขึ้นไปอีกนั่นเอง แต่แท้งของศัตรูก็ตายลงไปแล้วเหลือแค่ Twisted Fate กับดราเวนเท่านั้น ซึ่งก็โดนอเฟริออสของเราจัดการได้ในที่สุด เข้าสู่รอบ3-6นะครับ ในรอบนี้ก็อัพเลเวลต้นไม้ขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับ และศัตรูที่เราเจอในรอบนี้ก็เป็นบ้านของมอร์กาน่ารีโลนั่นเอง ซึ่ง comp มอร์กาน่ารีโลเนี่ยค่อนข้างเป็น comp ที่กำลังเป็นกระแสนิยมในช่วงเวลานี้เลยนะครับ เนื่องจากมอร์กาน่าโดนปรับมาใหม่นะครับทำให้แรงมากๆเลย ส่วนตอนนี้ดูเหมือนว่าอเฟริออสของเราจะตีแท้งของศัตรูไม่เข้าเลยนะครับทำให้เจาะไปถึงตัวด้านหลังของศัตรูไม่ได้เลย ติดทั้งป๊อปปี้ติดทั้งชิวาน่าและมอร์กาน่าเนี่ยครับ skill ของเขาแล้วก็โจมตีมาถึงตัวหลังของเราได้อย่างง่ายดายเลยครับทำให้ตานี้เราแพ้ไป ก็เข้าสู่รอบ creep นะครับ ในรอบนี้เราจะอัพเลเวลเก็บ stack ต้นไม้ให้ถึง 24 ทองเลยนะครับ เพราะว่าในตาหน้าเราจะอัพเลเวลขึ้นเป็นเลเวล 8 แล้วก็สุ่ม reroll แล้วก็ใช้ stack ของต้นไม้ให้คุ้มที่สุดด้วยนั่นเอง ก็เข้าสู่ stage 4เรียบร้อยแล้วนะครับ ในรอบนี้เราก็จะสุ่ม reroll หาอเฟริออส2ดาว แล้วก็แอนนี่กับเวโก้ด้วยนั่นเอง แล้วเราก็สุ่มไปเจอเวโก้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็สุ่มต่อได้อเฟริออส2ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เกมนี้สุ่มเจอง่ายเหลือเกินนะครับ แล้วก็เก็บ stack ต้นไม้ให้ถึง 28 ทอง แล้วก็รอสุ่ม reroll ในตาหน้าเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจัดตำแหน่งแล้วก็ position นิดหน่อยนะครับ เติมดรมันโดดลงไปทำให้ติด4บูเซอร์นะครับ แล้วก็ไอเทมที่เหลืออยู่เนี่ยก็เอาไปใส่ให้กับโมเดไคเซอร์ถือไว้ก่อนชั่วคราวนะครับ รอแอนนี่ ก็เดี๋ยวมาลุยกันนะครับในด่าน4-1นี้นะครับ บ้านที่เราเจอในรอบนี้ก็เป็นบ้านของ4 Marksman นั่นเองซึ่งมีตัวแท้งของแผงหน้าเป็นตัว Vanguard ซึ่งไม่ขนามืออเฟเรียของเรานะครับโดนจัดการเรียบไปหมดทุกตัวเลย แล้วตัวแท้งฝ่ายเราเนี่ยก็ถึกมากๆเป็น4 Bruiser ทำให้ศัตรูไม่สามารถเจาะทะลวงได้เลย และตอนนี้แผงหน้าหายไปหมดแล้วเหลือแค่แผงหลังก็โดนอเฟเรียของเราจัดการไป ก็เข้าสู่รอบเลือก augment ในด่าน 4-2 นะครับ augment ที่เราต้องการก็เป็น augment ที่เกี่ยวกับด้านไอเทมนั่นเอง และที่เล็งไว้ก็เป็น augment Belt Overflow ที่จะมอบ Giant Belt มาให้เราถึง 5 ชิ้น พร้อมกับไอเทม Giant Belt จะมอบเลือดให้เรามหาศาลเลย ส่วนในรอบนี้เราก็เปิด shop มาได้แอนนี่มาด้วยนะครับทำให้สามารถเปิด 6 Golden Ox ได้เลย ส่วนไอเทมที่เหลืออยู่ก็ทำเป็น Warmog นะครับ เอาไปใส่ให้กับอลิสตาเป็น Warmog 2 ชิ้นกับ Even Shroud นะครับ ก็หน้าตาบอร์ดของเราก็จะ cap อยู่ประมาณนี้นะครับ ที่เหลืออยู่ก็มีแค่อัพเลเวลขึ้นเป็นเลเวล9เลเวล10 แล้วก็เติมตัว 5 บาทนะครับ ส่วนตัวกิกี้อย่างกากัสกับดรมุนโดก็จะเปลี่ยนเป็นตัวละคร 5 บาทในภายหลังนั่นเอง ส่วนในรอบนี้บ้านที่เราเจอก็เป็นบ้านของ Syndicate Twisted Fate Reroll นั่นเอง แล้วผมบอกเลยนะครับว่า Augment Belt Overflow เนี่ยเอาไป combo กับตัวละครบูเซอร์ที่ฮิต3ดาวแล้วเนี่ยเลือดหนาซะยิ่งกว่าบาร์โค้ดนะครับทำให้ศัตรูเนี่ยเจาะตัวแท้งของเราไม่เข้าเลย และตัวละครแผงหน้าของเราตายกันไปหมดแล้วนะครับ แต่ว่าอลิสตาของเราเนี่ยเลือดแทบไม่ลดเลยดูเอาแล้วกัน ก็ตานี้เราเก็บชัยชนะไปนะครับ ก็มาเลยกันต่อในรอบ 4-3 เลยนะครับ ในรอบนี้เราก็จะเก็บเงินไปเรื่อยๆนะครับ รออัพเลเวลต่อในตาหน้า ซึ่งบ้านที่เราเจอนี้ก็ยังไม่ได้ตึงมืออะไรเรามากมายนะครับทำให้เราน่าจะเก็บชัยชนะไปได้ตามเคย
Mess with the bull and you get the horns.
ก็เข้าสู่รอบวงล้อกันแล้วนะครับ และในวงล้อมีเวโก้โผล่มาก็เลือก gift เป็นเวโก้เลยนะครับ ส่วนไอเทมที่ได้มาเป็น Chain Vest ก็เอาไปทำเป็น Sunfire ให้กับตัวแท้งอีกตัวหนึ่งของเราก็แล้วกัน ก็เดี๋ยวมา craft ของ Sunfire แล้วก็ถอดของไปใส่ให้กับตัวแท้งนะครับ แล้วก็แอนนี่ใส่ blue buff ไป ส่วนในรอบนี้เราจะอัพเลเวลแล้วก็เก็บ stat ต้นไม้ให้ถึง 32 ทองนะครับ แล้วก็จะไปอัพเลเวลต่อในตาหน้าขึ้นเป็นเลเวล9แล้วก็จะไปสุ่มตัว 5 บาทต่อในอนาคต ส่วนบ้านศัตรูที่เราเจอในรอบนี้ก็เป็นบ้านของ Syndicate Twisted Fate Reroll อีกแล้วนะครับ ซึ่งถึงแม้ Twisted Fate เขาจะฮิต3ดาวแล้วนะครับ แต่ก็เจาะตัวแท้งอย่างอลิซ่าของเราไม่เข้าอยู่ดีนะครับ และสุดท้ายก็โดนอเฟเรียของเราจัดการได้ในที่สุดนั่นเอง ชนะไป
Call me cute again.
เข้าสู่รอบ 4-6 แล้วนะครับ ในรอบนี้เราก็จะอัพเลเวลขึ้นเป็นเลเวล 9 เลยนะครับ แล้วก็จะสุ่มต่ออีกสักนิดหน่อยเพื่อเก็บ stat ต้นไม้ให้ครบถึง 36 ทองนั่นเอง แล้วก็สุ่มไปครับ เจอ Kobuko มา เดี๋ยวเอา Kobuko ไปแทนกากัสในบอร์ดของเรานะครับ ส่วนบอร์ดของเรายังว่างอีกหนึ่งที่ครับ ก็เติม Y เข้าไปติด Vanguard ไป 1 ขั้นนั่นเอง
Put a dent in 'em.
ส่วนในรอบนี้เราเจอกับบ้าน AMP นาฟิลิรีโลนะครับเวียโก้ของเรากระโดดสับเข้าไปกลางวงทำ damage ก่อนที่จะโดนจัดการโดยยูมิ ส่วนอาเฟริออสกับแอนนี่ของเราก็ skill จัดการตัวแท้งอย่างเซนจูรี่กับแจ็คลงไปได้นะครับ Kobuko skill stun ก่อนตาย และตอนนี้เราเหลือตัวแผงหน้าอยู่แค่ 2 ตัวคือจาวานกับอลิสตาของเรา และอลิสตาของเราตายลงไปแล้วโดนนาฟิลิจัดการไป และจาวานของเราก็ไม่รอดตอนนี้เหลือแค่แผงหลังแล้วไม่ไหวครับ ตอนนี้เราแพ้ไป เข้าสู่รอบคีครับเจอแอนนี่กับอเฟริออสมากดซื้อไว้แล้วก็สุ่มต่อครับก็ในรอบนี้เราจะสุ่ม reroll หาตัว 5 บาทมาเปลี่ยนในบอร์ดของเรานะครับให้กลายเป็นตัวละคร 5 บาทกับตัวละคร Golden Ox ให้หมดเลยแล้วก็เก็บ stack ต้นไม้ให้ครบ 40 ทองด้วย ก็มาดูไอเทมที่ได้จากรอบคีกันต่อเลยนะครับก็ไอเทมอเฟริออสของเรายังมีไม่ครบนะครับก็เลยหยิบเป็นคาราเวทมาเอาไปทำเป็นกุนซู2ชิ้นให้กับอเฟริออสไปแล้วก็เราสามารถทำตีบโกฟได้นะครับก็ทำตีบโกฟไปใส่ให้กับแซกเลยแล้วก็ถือธนูให้กับแอนนี่นะครับจัด position สักเล็กน้อยครับ และศัตรูที่เราเจอในรอบนี้ก็เป็นบ้านของ Syndicate Twisted Fate Reroll นั่นเอง ส่วนในรอบนี้แท้งแผงหน้าของเราหนามากๆเลยนะครับ มีทั้ง Kobuko กับอลิสตาที่ยืนแท้งหนามากๆ ให้อเฟริออสของเราจ่าย damage ได้อย่างต่อเนื่องสบายๆเลยครับ ตอนนี้ก็ชนะได้อย่างไม่มีปัญหาเลยนะครับ ก็เข้าสู่รอบ 5-2 เลยนะครับ ในรอบนี้เราก็จะสุ่ม reroll กันก่อนสักนิดหน่อยนะครับ หาตัวละคร 5 บาทมาเพิ่มในบอร์ดเราพร้อมกับหาแอนนี่ให้ขึ้น 2 ดาวด้วย และ Kobuko ในบอร์ดของเราตอนนี้มีอยู่ 5 ตัวแล้วนะครับ ซึ่งในตานี้มีโอกาสทำ Kobuko 5 บาท 3 ดาวได้สูงมากๆเลย แล้วก็สุ่มไปเจอแอนนี่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนี้ก็เดี๋ยวเก็บเงินขึ้นเลเวล 10 กันเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้บอร์ดของเราก็แข็งสุดๆไปเลย และในด่าน 5-2 นี้นะครับ บ้านที่เราเจอก็เป็นบ้านของมอร์กาน่า reroll นั่นเอง และต้นเกมมอร์กาน่าเขาเล่นเราไว้หนักอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนในรอบนี้บอร์ดของเราก็เป็นบอร์ด comp legendary เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมกับ stack ต้นไม้ 44 ทอง ซึ่ง Golden Ox ของเราก็โหดมากๆเลย และตอนนี้ตัวแทงฝ่ายตรงข้ามก็เหลือแค่ไม่กี่ตัวแล้วนะครับ โดนอเฟริออสของเราจัดการไปได้ ตอนนี้เหลือแค่ตัวแผงหลังอย่างมอร์กาน่าแล้ว เรียบร้อยครับ ตอนนี้ชนะไป เข้าสู่ด่าน 5-3 นะครับ ในรอบนี้โผล่มาเป็น Lucky Shop นะครับ มอบแอนนี่ให้เรากัน 1 ตัว พร้อมกับ Kobuko อีก 1 ตัว แต่ว่าเราจะไม่รีบอัพ Kobuko ขึ้น 2 ดาวนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะโดนคนอื่นเขามาตัดตัวเรา ก็เดี๋ยวเราจะซื้อ Kobuko ตอนช่วงเข้าประตูวาร์ปนะครับ ใช้จังหวะนั้นช่วงชุลมุนซื้อไม่ให้คนอื่นสังเกตเห็นนั่นเอง และบ้านที่เราเจอในรอบนี้ก็เป็นบ้าน Marksman Vanguard นั่นเอง เอาไลลิซ่าตัวแทงแผงหน้าของเราตอนนี้ตายลงไปแล้วเหลือแค่เฟริออสกับแอนนี่แต่ก็ไม่รอดโดน4 marksman จัดการไปเราแพ้นะ เข้าสู่รอบวงล้อนะครับเวียโก้ไม่มีคนหยิบเลยเราก็จัดการหยิบไปส่วนไอเทมอย่างลูนาเฮอริเคนก็เดี๋ยวเอาไปใส่ให้กับออโรราของเรา ส่วนรอบ 5-5 นี้นะครับ เราจะใช้เงินอัพเลเวลอัพ stat ต้นไม้ไปด้วยนะครับ จากนั้นเราจะค่อยขึ้นเลเวล10 ตอนด่าน 5-6 นะครับ แล้วก็ค่อย reroll หาในช่วงนั้น ก็มาลุยกันต่อนะครับ ในบ้านนี้ที่เราเจอกับบ้าน Syndicate Twisted Fate reroll Kobuko ของเรา skill ยกพื้น stun ไป จากนั้นออโรราของเราก็สลับ skill Kobuko ที่อยู่ในม้านั่งของเราลงสนามนะครับ และอัฟเฟริออสโจมตีแทงของศัตรูอยู่ต่อเนื่อง และบัมรับ damage ไม่ไหวตายลงไป ตอนนี้เหลือแค่ Twisted Fate กับ Miss Fortune เท่านั้นไม่รอดครับ ตอนนี้เราเก็บชัยชนะไป เข้าสู่ 5-6 ครับ ในรอบนี้ดูเหมือนว่าผมจะยังไม่อัพเลเวลนะครับ แล้วก็น่าจะเก็บเงินไว้ก่อน ไปรออัพทีเดียวในตาหน้านะครับ และบ้านศัตรูที่เราเจอในรอบนี้ก็เป็นบ้านของมอร์กาน่า reroll นั่นเอง และอีกอย่างบ้านนี้ก็เป็นบ้านร่างโคลนด้วยทำให้เราน่าจะจัดการไปได้อย่างง่ายดายไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ในตานี้ชนะไป เข้าสู่ด่าน 5-7 แล้วนะครับ ในรอบ creep นี้นะครับ ผมก็จะอัพเลเวลขึ้นเลเวล10 เลยนะครับ พร้อมกับ reroll ไปด้วยเพื่ออัพ stat ต้นไม้ ได้แอนนี่ตัวที่ 5 มาแล้วนะครับ แล้วก็อัพแซกขึ้น 2 ดาวเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สุ่มไปกันต่อเลยนะครับ เพื่ออัพ stat ต้นไม้ให้ถึง 52 ทองครับในตอนนี้ แล้วก็เราได้ Kobuko ตัวที่ 6 มาแล้ว แล้วก็ได้แอนนี่ขึ้นเป็น 2 ดาวอีก 1 ตัว เท่ากับว่าในตอนนี้เราขาด Kobuko อีกแค่ 2 ตัวกับแอนนี่อีก 3 ตัวเท่านั้นนะครับ ก็จะทำตัว 4 บาท 3 ดาวหรือไม่ก็ 5 บาท 3 ดาวได้เลย ก็เดี๋ยวเรามาเก็บเงินใหม่กันอีกสักครู่หนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้เงินหมดตัวแล้วจากการสุ่มไป แล้วก็มาดูไอเทมที่ได้จากรอบ creep ครับ ผมเลือกหยิบเป็น Giant Slayer แล้วกันไปใส่ให้กับ Viego ของเรา ก็มาดูศัตรูที่เราเจอในรอบนี้เลยนะครับ บ้านที่เราเจอก็เป็นบ้าน AMP Naafiri reroll นั่นเอง ที่ตอนนี้เรามีตัวละคร 5 บาท 2 ดาวอยู่หลายตัวในบอร์ดของเราแล้วด้วยนะครับ มาดูกันว่าเราจะไปรอดกันหรือเปล่า และดูเหมือนจะไม่รอดครับ โดนนาฟิลิเก็บเรียบเลย ก็ดูเหมือนตาหน้าเราอาจจะต้องสุ่ม reroll แล้วนะครับ หาแอนนี่3ดาวหรือไม่ก็หา Kobuko ให้ได้3ดาวนะครับ แล้วเราได้แอนนี่มาอีกหนึ่งตัวนะครับ ตอนนี้สุ่มไปขายตัวละครที่ไม่ใช้ทิ้งไปนะครับอัฟฟิลิออสเราน่าจะทำขึ้น3ดาวยาก แล้วก็เจอแอนนี่ตัวที่9ตัวอีกตัวที่8แล้ว ขาดแอนนี่อีกแค่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ Kobuko ก็ขาดอีกแค่2ตัวเท่านั้นเอง แล้วผมก็ขายออร่าทิ้งไปนะครับ เอามาสุ่ม reroll เพิ่ม แต่ก็ไม่เจอ มันขาดอยู่แค่ไม่กี่ตัวแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็จะทำ5บาท3ดาวกับ4บาท3ดาวได้อีกนิดเดียวเท่านั้นเอง ก็เป็นกำลังใจช่วยให้ผมด้วยนะครับ และศัตรูที่เราเจอในรอบนี้นะครับ ก็เป็นบ้านของมอร์กาน่า reroll นั่นเอง ซึ่งเราก็เจอบ้านนี้อยู่บ่อยแล้วนะครับ ก็น่าจะเก็บชัยชนะได้อย่างไม่มีปัญหาอะไร และในรอบ 6-2 นี้นะครับผมจะยังไม่ reroll นะครับเพราะว่าตอนนี้เราเลือดเหลือ 28 หน่วย ก็ยังสามารถทนเจ็บได้อีก 2 ตานะครับซึ่งเราจะไป reroll ตอนช่วงด่าน 6-5 เลยนะครับ และศัตรูคนสุดท้ายที่เหลืออยู่ในล็อบบี้นี้ก็เป็นบ้านของนาฟิลิ AMP reroll นั่นเอง ซึ่งตานี้ผมลองสลับตำแหน่งของอาฟิลิออสมานิดหน่อยนะครับไปอยู่ทางซ้ายล่าง ซึ่งดูเหมือนว่าตานี้จะผิดแผนไปสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าดูเหมือนว่าตานี้เราอาจจะชนะหรือเปล่า และศัตรูเหลือแค่ยูมิกับแอนนี่นะครับโดนแซกกระโดดทุบหัวไป และปิดฉากด้วยเออร์กอดดูดศัตรูเข้าหาตัวตายลงไป แล้วกลายเป็นว่าตานี้ชนะไปเฉยเลยนะครับจากการสลับตำแหน่งแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง position มีผลสุดๆไปเลยนะครับในเกมนี้ แล้วก็มาดูกันในรอบวงล้อในรอบสุดท้ายเลยนะครับ ซึ่งมีไอเทมที่ผมต้องการอยู่นะครับ นั่นก็คือ HOJ ครับ เอาไปเป็นดูดเลือดให้กับเวโก้ของเรา ซึ่งเดี๋ยวจะสลับไอเทมของเวโก้ด้วย ซึ่งไอเทมที่จะสลับของให้เวโก้ใส่ก็จะเป็น HOJ Jewel Gauntlet แล้วก็ข้าวการ์ดนั่นเอง ส่วนไอเทม Giant Slayer ก็เอาไปใส่ให้กับเออร์กอตของเรา และเราก็มาสุ่มกันเลยนะครับในรอบนี้ก็สุ่มหาแอนนี่ให้ขึ้น 3 ดาวหรือไม่ก็ Kobuko ก็ได้ Kobuko เราขาดแค่ 2 ตัวและแอนนี่เราได้มาแล้วนะครับ3ดาว ก็ตานี้น่าจะการันตีชนะแล้วนะครับ แล้วได้แอนนี่มา 3 ดาวเป็นที่เรียบร้อยครับไม่น่ามีอะไรที่จะมาขัดเราได้ครับนอกจาก 4 บาท 3 ดาวอีกตัวกับ 5 บาท 3 ดาวนั่นเองก็ตานี้เก็บชัยชนะไปได้อย่างสบายๆเลย โอ้โห แล้ว Lucky Shop ทำเรื่องอีกแล้วนะครับ ในรอบนี้มอบ Kobuko มาให้เราถึง 2 ตัวเลยนะครับ ก็ตอนนี้เราสามารถทำ Kobuko ขึ้น 3 ดาวได้เลยนะครับ และนี่ครับ Kobuko 3 ดาวของเรา จัดให้ยืนตัวเดียวโดๆเลย show off ไปเลยเพื่อน และตั้งนานไม่เลือกไอเทมนะครับ มาเลือกตอนเข้าดันต่อสู้แล้ว ก็ขอโทษไว้ด้วยนะครับ แต่ไม่ต้องกังวลไปนะครับ Kobuko ของเราจะได้ show off อีกรอบแน่นอน ก็มาลุยกันต่อในรอบ 7-2 เลยนะครับ ในรอบนี้ก็น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวก็จะ reroll หาเวียโก้ด้วยนะครับ เผื่อขึ้น 3 ดาวอีกตัวหนึ่ง เพราะในตอนนี้เราก็มีอยู่ 7 ตัวแล้ว แต่ว่าเงินหมดแล้วนะครับ ไม่โผล่มาเลยครับ ก็เดี๋ยวที่เหลือเนี่ยจะสลับของของเวียโก้ไปใส่ให้กับ Kobuko แทนนะครับ ให้ Kobuko show off ให้สุดไปเลย ก็เชิญรับชมให้เต็มที่เลยนะครับ
Maybe you should have smiled more.
ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ Golden Spatula 44 กับ comp Golden Orc นะครับที่เริ่มทำ4บาท 3 ดาวจากแอนนี่นะครับแล้วก็จบด้วย Kobuko 5บาท 3 ดาวนั่นเอง ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยนะครับถ้ามีอะไรผิดพลาดตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับบ๊ายบาย